เกาะติดทุกขอบสนาม ทุกแมตช์การแข่งขัน เจาะลึกทะลุตะข่ายวงการลูกหนัง ในเกรียนบอลเซียนล้มโต๊ะ
เย้ กลับมาแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายค่ะ ของรายการเกรียนบอลเซียนล้มโต๊ะอยู่กับ2เซียนแล้วก็เผาเช่นเคยนะคะ
เสียล้มโต๊ะ
แต่สำหรับช่วงนี้ใครที่ยังไม่ได้ส่ง SMS มาคุณคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ รีบๆส่งมาเลยค่ะ คุณคิดว่าบอลไทยจะได้ไปบอลโลกไหมส่งมาบอกเราค่ะที่เบอร์ 4221177 พอเปลี่ยนใจละ เพราะว่ายังไงบอลไทยก็ต้องได้ไปบอลโลก เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยอย่างไทยลีกใช่ไหมคะ ก็แบบมีทีมที่เก่งเยอะขึ้นแล้วพัฒนามากๆเลยอะสำหรับบอลไทย เพราะว่ายังไงก็ได้ไป
ก็ลุ้นเอายาวๆ
เป็นอย่างนั้นเหรอครับ
<laughs> ไม่มีใครเห็นด้วยกับหญิงเลยน่ะ
เดี๋ยวนะ ใน 100%นี่นักเตะไทยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอออันนี้ก็จริงนะ จริง คือเห็นแถวออฟฟิศเหมือนกันตัวดำเมี่ยมเลย ก็เลยแบบเอ้ยเขาเป็นคนไทยที่ตากแดดเยอะหรือว่ายังไง
คนไทยนั่นคนไทยใช่ไหม
แล้วแบบผมเกรียนหยิกหยอยอะไรอย่างนี้
เอออาจเป็นไปได้นะเกรียนเลยเกรียมเลย
ใช่ เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นคนไทยเราก็ได้ยังไงก็ลุ้นกันละกันนะคะ ส่งเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ ตาม SMS นะคะ เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลย แล้วใครที่อยากจะติดตามชมรายการของเราคุณผู้ชมคะมี 3 ช่องให้เลือกชมกันเลยนะคะ นั่นก็คือ 104 ค่ะ หนัง Channel 105 Movie Max Channel นะคะ แล้วก็ 115 Asia Film ค่ะ ดูได้นะคะสำหรับ PSI ดูได้หมดเลย ใครมีจานใหญ่ก็เปิดไปตามช่องนี้แล้วกันนะ ทีนี้ถึงช่วงเวลาที่ใครอยากจะเฮ้ย อะไรรู้ป่ะ
ฟัน
เฮ้ย แทง
อ๋อแทง
อ่า
จูรุดเข้าไปอย่างเงี้ย
ให้มันกระดาษขาดไปเลยนะ
<laughs> เอางี้ดีกว่า ช่วงนี้คุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่ชอบแล้วก็รักในการเชียร์ฟุตบอลอยู่แล้ว เราจะมาบอกกันว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยแหละมีคู่ไหนเตะกันอะไรยังไงบ้างแล้วจะถามเซียนสองเซียนด้วยว่าเฮ้ยแนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นแบบไหน คู่แรกเลย
ครับมาที่ผมเลยครับคู่แรกลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเจอแมนซิตี้ครับผม ในนี้ก็
<laughs> แมนซิตี้ใช่ไหมคะ
ท่านที่กำลังเดินไปที่โต๊ะ ทำงานนะครับ มาดูผมก่อนนะครับผม ในส่วนนี้ คู่นี้ถือว่าถ้าเป็น กองเชียร์ในเมืองผู้ดีถือว่าเป็นแมตช์ที่ตัดสินแชมป์ได้เลยนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลตอนนี้นำ74แต้ม
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ33นัด74แต้มส่วนแมนซิตี้
แมนซิตี้
โอเค
ลุ้นแชมป์
ดูปาก
ครับผม
เลยเหรอ
เผานะคะแมนซิตี้
31นัด เจอ4ขออภัยครับ70แต้มครับก็คือห่างกัน4แต้มแต่แข่งน้อยกว่า2นัดถ้านัดนี้แมนซิตี้มาชนะได้ก็จะ ทำแต้มนะครับไล่มาแค่1คะแนนนะครับแล้วก็มาลุ้นกันยาวๆอีกนัดสุดท้ายนะครับอีก4นัดสุดท้ายนะครับว่าจะได้แชมป์หรือไม่นะครับผม
อาจจะแพ้รวดก็ได้นะครับ
มาดูกันครับความพร้อมของฝ่ายเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลเกมนี้สภาพความพร้อมความมั่นใจเต็มเปี่ยมหลังจากชนะมา8นัดติดต่อกัน นะครับ โดยผู้เล่นคาดว่าจะลงของลิเวอร์พูลครับเซียนันครับช่วยหน่อยครับ
ผมว่านะมีมิโอเล่จอห์นสันสเคอร์เทลซาโก้เฟอร์เนแกนลูคัสสตีวีจี คนนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นลูกโทษนะไม่เขาเอาลูกท่าหรือลูกโทษนะคนนี้ลูกโทษ
อ่า
<laughs> จะได้ประตูมาจากคนนี้ลูกโทษ76 ถึง 70%
โอ้ เปอร์เซ็นต์สูงมาก่
ใช ใช่มาจุลูกที่ชนะเนี่ยจุดโทษสักส่วนใหญ่
อ๋อ
เรื่องลูกโทษไม่ใช่เขาจะล้อเลียนจากลูกทาส
จบไปแล้วลูกค่ะ
<laughs> เคยดูละครลูกทาสนะ
จบไปแล้วจบไปแล้วเอออันนี้น่าสนใจแล้วยังมีใครอีกอะคะ
<laughs> อ่า เฮนเดอร์สันสเตอร์ลิงซัวเรสและสเตอร์ริด
อืมก็คือดูจากผู้เล่นน่าจะโอเคแหละอย่างน้อยก็มีคนเตะลูกโทษที่แม่นยำชัดเจน่
ใช่ ใช แล้วก็มีคนออก acting หน้าเขตโทษที่แม่นยำชัดเจนเหมือนกันใช
คุ้มค่า อ่าเจ๋งมากนี่คือผู้เล่น
่
แล้วก็มาฝั่งของแมนซิตี้ นะครับ สภาพถือว่าสมบูรณ์นะครับขาดเพียง เดยันดานิซิตประการหลังชาวเซอร์เบียเท่านั้นทำให้ตอนนี้ถือว่า full team พอสมควรเลยนะครับของแมนซิตี้นะครับระบบที่จะเล่นนี่คาดว่าจะเป็น 4-2-2-2 ครับ
บอกหวยนะคะ
โดยตำแหน่งหลังจากเป็นหน้าที่ของ กอมปานีบัญชาการนะครับตามเดิมโดยมาติดคีบริตเป็นคู่หูครับกองกลางคงใช้เฟอร์นันดินโญ่คู่กับยาย่าตูเร่นำทัพ คอยสนับสนุนทางด้านเกมของดาวิดซินบาเพลย์เมเกอร์ข้อเท้า 360 องศา
นี
ร่วม่กับซามีซานัสซีรีครับกองหน้าคู่หูนะครับระหว่างเอนเดนเซโกและกุน อาเกโรกองหน้าร่างเล็กที่หายเจ็บฟิตลงทันเกมนี้พอดี ความน่าจำเป็นของเกมนะครับโดยเกมนี้เจ้าบ้านได้เปรียบด้านความมั่นใจและเล่นในบ้านด้วยรวมถึงการรอคอยการเป็นแชมป์ลีกยาวนานถึง 24 ปี นะครับและทีมเยือนก็ต้องการไล่ล่าแชมป์ลีกกันเช่นเดียวกันนะครับทำให้เกมนี้แลกกันสนุกแน่นอนนะครับ
อืม
แต่ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงของเจ้าบ้านรวมถึงเกมรุกที่ถือว่าสะเด้าเลยของเจ้าบ้านนะครับ
เป็นเกมลงที่สะเดาเลยครับมันยังไง
ใช่ครับ
เป็นคำศัพท์ประจำตัวเลยค่ะ
น่าจะทำให้ ถ้าผมคาดเดานะครับน่าจะเบียด นะครับเบียดไปสัก 1-0 นะฮะ
จริง
หรือ
ใครหนึ่งใคร
เหรอ
ชนะ 2-1 นะฮะ
ศูนย์คะ
เอออะไรหนึ่งอะไรศูนย์
ประมาณนี้
ใครหนึ่ง
ก็ต้องให้หงส์ครับ
อ่
หงส์เหรอ
นะครับผมว่า
ผมว่าไม่
า
น่าจะ
มั้ง
ดูจากประสิทธิภาพ
เซียนอ่านว่ายังไงเซียนอ่านว่ายังไง
ผมว่าน่าจะเสมออ่ะเสมอหนึ่งเท่าอ่ะอ่ะให้ไม่หนึ่งเท่าก็สองเท่า
แต่คือยังไงก็ต้องเสมอ
เสมอ
สกอร์ต้องเท่ากัน
เสมอ
ใช
น่ะ
่
แต่ว่าเซนนุคิดว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ต้องชนะ
ก็ ดูจากฟอร์มกองหน้าของลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้ผมว่าซัวเรสนี่มันระดับเทพแล้วครับกองหน้าถือระดับเทพ
ใช่เทพจริงๆครับเทพหน้าเขตโทษมาก
เทพมากเลย เอาอีกแล้วนะไปนู่นอีกแล้ว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ทางนี้คิดว่าเสมอ ทางนี้คิดว่าชนะ
ใช่
ถ้า ทางเซียนชนะ เซียนอาจจะทำอะไรเป็นการตอบแทนปั่นจิ้งหรีดไหมสัก30รอบ
30เลยอะครับ
30รอบใครแพ้ใครแพ้ปั่นจิ้งหรีด30ร เอาเปล่า
แบบมีพักหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ห้ามพักต้อง
ไม่ได้เหรอ
non stop ฮิปแบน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 
เห็นพุงผมบ้างไหมเนี่ย
เออจะก้มได้หรือเปล่าเอาถ้างั้นแทงปลาไหล
อ่าได้
เอา
แทง
แล้วแต่เสนอ
ได้
ปลาไหลเอาอย่างนี้ดีกว่าแทงปลาไหลกี่ครั้งดีเรามา
มาครับแล้วแต่เสนอมา
แต่ไม่แน่นะลิเวอร์พูลอาจชนะบ้านลิเวอร์พูล
ตกลงกัน ไม่
อ้าว
ดิ
ไม่ห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนแล้วไงฮะ
ไม่ผมไม่เปลี่ยนหรอกแต่ผมบอกว่าชนะเพราะเป็นบ้านลิเวอร์พูลไง
อ่า
โอเค
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าเฮ้ยเรารู้แล้ว ใครที่แพ้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าคุณต้องใส่เสื้อเชิ้ต ผูกไทแต่ข้างล่างเป็นกางเกงฟุตบอลแล้วเอาเสื้อยัดเข้าไปในกางเกงนะดึงขึ้นมาถึงใต้ราวนมตกลงตามนี้
โอ้โห โอ้โหเซ็กซี่กันไปแล้วหมดเนี่ย
ตกลงตามนี้ ตกลงตามนี้นะ
ได้
เออ
โอเคคุณผู้ชมเป็นพยานนะคะส่ง
ได้
SMS เข้ามาเลยลงชื่อว่าผมเป็นพยานถ้าหาก เซียนนุกชนะ
ครับผม
รอดพ้นไปแต่ถ้าหากเซียนนุกแพ้ใส่เสื้อเชิ้ตผูกไทกางเกงฟุตบอลดึงขึ้นมาถึงใต้ราวนม
อ่า โอเคได้ได้ครับ
เหมือนกันเซียนอ่ะ
ได้ครับ
โอเค ร่วมมือเลยค่ะร่วมมือเลยนะคะสัญญา
อ่า
เดี๋ยวเซียนอันผมอยู่ของนี่
สัญญา
อ๋ออ๋อ
เออ
อยู่ตรงนี้ก็ได้
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
ตามนั้นติดตามแล้วกันว่าสัปดาห์หน้าใครจะเป็นยังไง
อ่าครับผม
มาคู่แรกไปแล้วต่อไปเป็นคู่สองบ้างตอนจะ4 ทุ่มใครเตะคะ
มาคู่นี้นะครับเชลซี เจอกับสวอนซีนะครับผมเป็นอีกทีมที่ลุ้นแชมป์เชลซีจะรับการมาเยือนของสวอนซี การที่แมนซิตี้ต้องมาฟัดกันเองกับลิเวอร์พูลเนี่ย ทำให้3คะแนนเกมนี้จึงมีความหมายกับทีมของมูรินโญ่เป็นอย่างมาก เพราะว่า ถ้าเขาแพ้นี่คือเหมือนกับสะดุดเลยอะ
เหมือนตัดเลยอะตัดแชมป์ได้เลยนะฮะ
โดนตัดใช่โดนตัดเลย
คือหลุดวงโคจรเลยเหรอคะ
ใช่คือแบบไม่อาจจะไม่หลุดวงโคจรแต่ว่าแบบ
ใช่ครับ ตามทฤษฎีแล้วยังได้อยู่แต่ถ้าตามปฏิบัติแล้วน่าคงยากครับ
ใช่ ใช่
อืม
เรามาดูที่นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามกันนะครับผมมาที่เชลซีก่อนก็จะมีปีเตอร์เช็คอีวานโนวิกเดวิดลุยส์เดวิดลุยส์นี่เขาบอกว่าเป็นกองหน้าตัวใหม่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ
อ่า
นัดแรก <laughs> ทำเข้าประตูตัวเอง
อ้าวอ้าว
<laughs> แต่ว่ายังกลับมาได้ยังทำให้เชลซีเข้ารอบนัด2
อืม
แล้วก็จอห์นเทอร์รี่ แล้วก็อาปิโกเอตา มิเกลรามิเลสมาตา
เดี๋ยวมาต้ายังได้ลงอีกอะ มาต้ามันอยู่ทีมเล็กแล้วนะ
เอ้า ไม่แน่เขาอาจจะกลับมาเล่นเฉพาะกิจของเขาก็ได้ฮวนมาต้า
โอ้โห
อะไรก็เกิดขึ้นได้รู้จักจ็อบพิเศษไหม
จากเทพ เอาไป
ออสการ์อาซาแล้วก็เฟอร์นันโดตอเรสคนนี้ไม่ลงไม่ได้เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของกองหน้าของเชลซีอยู่แล้ว
ใช่
ถึงยิงไม่ได้กูก็จะให้ลง
อ๋อ ดาราประจำทีม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ตอนเลสตอนเลส
เหมือนเจอราร์ดอย่างเงี้ยก็เป็นตัวยิงจุดโทษประจำทีมอะไรอย่างเงี้ย
ยังโอ้โหลิเวอร์พูลนี่มัน
อย่างนี้ไป
ทำอะไรก็ผิด
นักเตะของสวอนซีมั่งนะครับมีเทรมเมลลังเกลซิโก้วิลเลียมเดวิส กันยาสเดกุสมันเฮอร์นันเดสเชลวี่ราเลตและโบนี่นะครับ
อืมอ่ะแล้วเกมจะเป็นประมาณไหนบ้างคะ
ผมว่านะ นัดนี้ทีมเจ้าทีมของโมรินโญ่เนี่ยแทบไม่มีปัญหาเรื่องการจัดตัวนักเตะนะเพราะว่าตอนนี้มีแค่ มาโก้ฟานคิงเคลและไลอันเบอร์ทรานเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นานแล้ว และคาดว่าเกมนี้เฟอร์นันโดตอเรสน่าจะได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นกองหน้าตัวเป้าอีกครั้ง รวมถึงมาต้า
ยังอีกแล้วมาใต้อีกแล้ว
ใช่ไหม เขา
<laughs>
อาจจะมาเล่นเป็นการกุศลไงผมบอกแล้ว
เออครับผม
คือเขาอาจจะแวบมาแหละอะไรอย่างงี้เออ
แวบมาแล้วก็กลับโอลด์แทรฟฟอร์ด <laughs> น่าจะได้กลับมาเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้นะ
อืม
อยู่แล้วล่ะตอเรสอะผมว่า
น่าจะได้ลง
แล้วเกมนี้ใครจะแทนใครอะคะพอจะว่ายังไงดีนะ
แล้ว
ผมว่านะดูฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยเจ้าบ้านได้เปรียบเยอะนะ
มาดูผม ใช่ใช่แต่ว่าทีมเยือนนะทีมเยือนอ่ะผลงานใน3นัดหลังอ่ะไม่ชนะใครเลยอ่ะ
ได้เปรียบเยอะ
ผมว่ายาก
ใช่แต่ก็อาจจะชนะเบียดเหมือนกันนะผมว่าคู่นี้เพราะว่า กลางสัปดาห์เชลซีเจอศึกหนักมา
มีสิทธิ์ ใช่ใช่เชลซีอาจจะแบบว่า
เมื่อยล้านะครับ
เล่นแบบผ่อนๆอ่ะไม่อะไรมากเท่าไหร่แต่ว่า
แต่ยังไงต้องมีสกอร์นะครับต้องมีสกอร์เพื่อใช้แต้มไม่ห่าง
ชนะ มีสกอร์อ่ะชนะแบบเบียดเบียด2-1 1-0อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อแต่คือยังไงถ้าให้เซียนทั้งสองคนบอกเลยว่าเชลซีน่าจะเกลียนกว่า
ใช่ครับ
น่าจะชนะมากกว่าแต่คือแต้มเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นอะไรมากมายอาจจะมีเบียดกันบ้างเพราะว่าเชลซีเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็มีแข่งอยู่แล้วถูกไหมคะเขาอาจจะแบบว่าแรงหมดไปบ้างอะไรบ้าง
ใช่ อืมใช่ใช่ ใช่
ใช่
หนึ่งเม็ดมาแน่เม็ดสองลุ้นยาว
เขาอาจจะมีนักเล่นเฉพาะกิจมาเล่นด้วยก็ได้ไง
เอ
มันเลยทำให้แบบว่าทีมแบบมีสิทธิ์ทำประตู
อ
ๆครับ
ได้มากขึ้น
โอเคอ่ะคู่นี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันอ่ะชัดเจนแล้วว่าอะไรไปทางไหนอ่ะต่อไปคู่สุดท้ายค่ะซันเดอร์แลนด์กับเอเวอร์ตันเป็นยังไงบ้าง
ครับ มากันสุบกันย่อยๆครับคู่นี้เพราะว่าทีมดาวเด่นอย่างเอเวอร์ตันตอนนี้ทำผลงานดีๆจริงๆครับ
ใช่ปืนก็ยิงไม่แตกใช่ไหม
5 เกมหลังสุดนี่เฉลี่ยต่อนัดเลยนี่3ประตูเลยนะครับ
ปืนก็ยิงไม่แตกแค่
ต้องพูดกันนะครับนัด
ลูกอม
คู่นี้ต้องนัดกันเดี๋ยวแป๊บนึงเซียนอันผมไม่ทันแล้วฮะ ส่วนตรงข้ามซันเดอร์แลนด์นี่ก็ตรงข้ามเหมือนกันเลยครับฟอร์มแย่สุดๆเหมือนกัน4เกมติดกันนี่อยู่ท้ายตารางเลยนะครับตอนนี้ถือว่า ถ้าตามปฏิบัติเหมือนกันเลยครับไม่น่าจะมีลุ้นแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเกมเอเวอร์ตันนี่คือต้องแสดง ศักยภาพสูงแน่นอนครับเกมนี้ผมว่า2เม็ดมาแน่นะ เม็ด3ลุ้นยาวๆ
<laughs> ยาวไป อ่ะแล้วทางเซียนอ่านล่ะคะเซียนว่ายังไง
เอเวอร์ตันอ่ะ
ใครน่าจะชนะ
ผมว่าเอเวอร์ตันเพราะว่ามันเป็นยังไงเป็นฟอร์มที่แบบว่าไหลมาจากนัดที่แล้วอ่ะ
ใช่
แบบกำลังได้ใจอ่ะกำลังขึ้นอ่ะมันทำให้แบบเขามีกำลังใจที่แบบว่าจะเล่นในนัดนี้ต่อแล้วก็แบบเหมือนเรียกความมั่นใจกลับมาได้อ่ะ
ใช่
โอเคถ้าอย่างนั้นนะคะต้องติดตามกันค่ะคืนวันอาทิตย์นี้คุณผู้ชม3คู่ด้วยกันนะซึ่งเป็นคู่ใหญ่คู่หนึ่งค่ะคือลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้
ใช่
ซึ่ง2เซียนของเรามีความเห็นแตกต่างกันทางนี้ก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลชนะทางนี้บอกว่าคะแนนสูสีนะคะคู่ที่2ค่ะเชลซีกับสวอนซีนะ2คู่คู่นี้เราทั้งหมดมองว่าน่าจะเป็นเชลซีที่ได้ชัยชนะไปแต่ถ้าอาจจะเป็นคะแนนก็อาจจะมีเบียดกันบ้างอะไรบ้างแล้วคู่สุดท้ายค่ะซันเดอร์แลนด์กับเอเวอร์ตันเรามองว่าเอเวอร์ตัน
ใช่ เอเวอร์ตันแพ้ หรือเปล่าเฮ้
เฮ้ย
มีลังเลมีลังไม่ชนะอยู่แล้ว
เรามองว่าเอเวอร์ตันแพ้หรือชนะเรามองว่า
เอเวอร์ตันของท็อฟฟี่
ชนะอยู่แล้ว
เรามองว่าเอเวอร์ตันนะคะก็ชนะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้วนะคะสามารถเลือกได้เลยเข้าคูหา
แน่นอน
เขา
กาไปเลย
กาได้เอาให้กระดาษทะลุไปเลยครับ <laughs> ขอปริ้นถ่ายเอกสารมาเป็นแบบเป็นโหลเลยเอาทิ้งเอาไว้เลย
<laughs> เนี่ยเพราะว่าจริงๆถ้าเรามองว่าแค่ใครแพ้ใครชนะมันไม่ยากนะแต่การที่เราจะต้องเข้าไปกาจริงๆมันต้องมี
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าการ
ต่อมี
ใช
ครึ่งควบ
กาก็ต้อง
่
อะไรอย่างงี้ใช่
คิดเยอะ
ใช่
ไหม
บอกโต๊ะด้วยนะโต๊ะแบบเปิดให้แต่เช้าเลยให้เปิดให้แต่เช้าเลย
ๆโต๊ะกาแฟหรือเปล่าคุณอั๋น
<laughs> บอก
<laughs>
ผมรู้คู่ที่ผมกาอยู่แล้วเปิดได้แต่เช้าได้เลย
อ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่เรานำมาฝากกันค่ะสำหรับใครที่รักฟุตบอลมีคอฟุตบอลคือเปิดมาแบบนี้เห็นสีขาวดำสลับกันเลยเป็นคอบอล
ใช่
โอ้โห
<laughs> เปิดมาอย่างนี้เป็นขาวดำเจอคอบอลแบบนี้นะคะก็มาชมรายการของเราได้เลยค่ะต้องบอกว่าเปิดมาเจอกันทุกวันพฤหัสนะคะเวลาดีค่ะ 4 ทุ่มครึ่งจนถึงเที่ยงคืนพบกับความมันความเกรียนกับ2เซียนของเราแน่นอนนะคะวันนี้ปรบมือให้กับ2เซียนของเราด้วยเย
เย้้
ทั้งเซียนอ่านนะคะแล้วก็เซียนนุกด้วยค่ะแต่ต้องบอกที่สำคัญเราพูดกันในรายการเนี่ยคือเรื่องบอลเราคุยกันจริงจังนะทุกอย่างเป็นข้อมูลที่เอามาให้คุณผู้ชมจริงแต่เรื่องการเล่นการพนันนะคะขอย้ำอีกนิดนึงแล้วว่าจริงๆมันก็ไม่ดี
ใช่ครับ ถูกต้องครับไม่ดีฮะ
ใช่ไม่ดีไม่ดีนะครับ
ไม่ ดีแล้วเราเล่นไหม
ครับผม
ก็มีสิทธิ์
ผมเล่นเตะเตะอยู่ครับเตะอยู่
นี่
ก็คือการพนันอย่าเล่นเลยนะคะแต่ถ้าหากคุณคิดว่ามันนิดนึงนิดเดียวหาเป็นรายได้ก็ให้แบบเบามากจริงๆอย่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถมีแฟนสกอยเอาแฟนสกอยขัดดอกอะไรเงี้ยอย่าทำอย่างนั้น
อ่า เดี๋ยว <laughs> เผาจะได้ซื้อของถูกๆไง เออไม่ดีเหรอ <laughs> อยากได้อะไรตอนเนี้ย
เล่นกันเยอะๆจริง <laughs> อะ ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้อยากได้อะไร
อย่าได้กล้อง GoPro น่ะอย่าได้ GoPro
เออราคาเท่าไหร่บอกสนับสนุนไปเลย
15,000ใครร้อนเงินมาขาย GoPro เบา 5,000 พอจ่ายสดทันทีทันใดเลยนะ <laughs> พี่นุขาย
เออพี่นุ๊กก็ขายไหมเหรอ
เอ่อ พี่นุ้ไม่ขายตอนนี้ตรงข้ามผีอย่างเดียวเลยฮะเต็มเต็มเลยเป๋าตุงเลยฮะ
อืม
ไม่เราพยายามจะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าเล่น
อ๋อ
อย่าเล่น
แล้ว
ครับ
เลยนะครับ
คุยอะไรกันอยู่เนี่ยคุณตำรวจจะมาจับไหม
ตื่นเช้ามาไปรอหน้าประตูได้เลยนะแต่อย่าเล่นนะครับ
โอเคคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาเมาส์มอยของเรา3คนแล้วนะคะวันพฤหัสหน้ากลับมาเจอกันได้ใหม่ค่ะที่ช่อง105นะคะ Movie
Movie Max
วีแม็กชนาครับ
Channel
Channel
<laughs> Movie Max Channel เย่อะวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการเกลียนบอล
เรียนบอลเซียนล้มโต๊ะ
เซียนล้มโต๊ะ
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เกรียนบอลเซียนล้มโต๊ะ